รวมรถคุ้มค่าในเรทราคาต่ำล้านถึงล้านต้นนะครับ คลิปนี้ผมจะทำขึ้นโดยมองในมุมมองของคนที่กำลังจะไปซื้อรถสักคันในงบต่ำล้านถึงล้านต้นๆ ซึ่งรุ่นรถที่เลือกมาปราศจากสปอนเซอร์ใดๆนะครับ และมาจากมุมมองของผมล้วนๆ ถ้าเห็นต่างหรือหากคุณผู้ชมมีรุ่นไหนอยากแนะนำเป็นพิเศษแก่เพื่อนๆสมาชิกท่านอื่น สามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ โดยการเลือกพิจารณาจะดูจาก 4 ปัจจัยหลักก็คือ 1. ด้านราคา อันนี้ให้เป็นอันดับหนึ่งเลย เพราะเชื่อว่าหลายท่านต้องการรถที่คุ้มค่า เพื่อประหยัดค่าใช้จ่าย 2. ความสวยงาม 3. สมรรถนะ และ 4. การซ่อมบำรุงในระยะยาว ยาวในที่นี้คือมากกว่า 7 ปีขึ้นไป มามัดรวมให้เพื่อให้ง่ายต่อการตัดสินใจครับ ซึ่งรถเหล่านี้เป็นรถที่ผมยินดีอยากจะบอกต่อเพื่อนๆของผมเช่นกัน โดย disclaimer ว่ามาจากมุมมองของผมล้วนๆนะ ไม่ได้อ้างอิงอะไร ฉะนั้นฟังหูไว้หูแล้วกันครับ 1. Neta V2 รถเล็กที่ Minor Change มาจาก Neta V ซึ่งข้อดีคือเขามาพร้อมการรับประกันคุณภาพรถยนต์ 5 ปี หรือ 100,000 กิโลเมตร รับประกันคุณภาพมอเตอร์ไฟฟ้า 8 ปี หรือ 180,000 กิโลเมตร รับประกันแบตเตอรี่ 8 ปี หรือ 180,000 กิโลเมตร และรุ่นนี้กลายเป็นรถประกอบไทยเรียบร้อย ฉะนั้นอะไหล่มาไวขึ้นนะครับ มี 2 รุ่นย่อยคือ Neta V2 Lite 429,000 บาท และ Neta V2 Smart 459,000 บาท ซึ่งนับจากวันเปิดตัวราคานี้ลดไปแล้วสูงสุดถึง 120,000 บาทนะครับ โดยระยะทางในการวิ่งสูงสุดจะอยู่ที่ 382 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC คิดเป็น WLTP อยู่ที่ 294 กิโลเมตร และ 267 กิโลเมตรตามมาตรฐาน EPA ครับ กำลังสูงสุด 95 แรงม้า แรงบิด 150 นิวตันเมตร ใช้แบตเตอรี่ลิเธียมไอออนความจุ 36.1 กิโลวัตต์อาว พร้อมระบบระบายความร้อนด้วยน้ำ Liquid Cooling System ชาร์จได้ทั้ง AC และ DC โดยชาร์จ DC จาก 30-80% ไวสุดใน 30 นาที สาเหตุที่คันนี้น่าสนใจเพราะเป็นรถ EV ที่ราคาถูก และออปชันที่ให้มาก็คุ้มค่า ส่วนบริการหลังการขายอยู่ในเกณฑ์ที่ทางค่ายกำลังปรับปรุงให้ดีขึ้น เหมาะเป็นรถสำหรับไปกลับที่ทำงาน หรือไว้ใช้ในชีวิตประจำวันเป็นหลักนะครับ มาที่อันดับ 2 ครับ BYD Dolphin รถไฟฟ้า 100% ที่ดูข้างนอกเหมือนเล็ก แต่เข้าไปนั่งข้างในขนาดกำลังดีครับ มี 2 รุ่นย่อยได้แก่ Standard Range ราคารุ่นประกอบในไทย 569,900 บาท ให้แบต 50.25 กิโลวัตต์อาว ชาร์จเต็มวิ่งได้ประมาณ 380 ถึง 400 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน NEDC และ Extended Range ราคารุ่นประกอบไทย 509,900 บาท ให้แบต 60.48 กิโลวัตต์อาวชาร์จเต็มวิ่งได้ประมาณ 480 ถึง 490 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน NEDC ครับ จุดหนึ่งที่เหนือกว่า Neta V2 แน่ ๆ เลยก็คือสีของตัวรถ โดย Standard Range มีให้เลือกด้วยกัน 4 สีได้แก่ สีม่วง ชมพู เทา และครีม Extended Range จะมาพร้อมดีไซน์ two-tone สุดเก๋ แล้วก็มีให้เลือกด้วยกัน 4 คู่สีได้แก่ สีเทา สีชมพูดำ สีฟ้าเทา และขาว ส่วนขนาดและมิติตัวถัง ถ้าเทียบใกล้เคียงกับกลุ่มในตลาดเดียวกัน อย่าง MG4 Electric จะกว้างน้อยกว่า 6.6 เซนติเมตร แต่ BYD Dolphin จะสูงกว่า 5.4 เซนติเมตร เทียบกับ Honda City Hatchback ตัว BYD Dolphin จะสั้นกว่า 5.9 เซนติเมตร แต่กว้างกว่า 2.2 เซนติเมตร และสูงกว่า 8.2 เซนติเมตร และถ้าเทียบกับ Neta V2 Dolphin จะขนาดใหญ่กว่าทุกมิติ มีขนาดตัวรถที่มากกว่า แต่จะยกสูงจากพื้นน้อยกว่าประมาณ 27 มิลลิเมตร สาเหตุที่ทำให้ BYD Dolphin น่าสนใจ คือราคาที่จับต้องได้ง่าย ออปชันล้ำๆ และจำนวนศูนย์บริการที่กำลังขยาย เพียงพอต่อการเอามาใช้ในเมือง โดยเฉพาะย่านรถติดหนักๆนะครับ 3. Yaris ativ Yaris ativ นะครับ เปิดราคามาตอนนี้มีทั้งหมด 5 รุ่นย่อยนะครับ รุ่นเริ่มต้นอยู่ที่ 549,000 บาท ไปจนถึงรุ่นที่เพิ่งเปิดตัวล่าสุด 699,000 บาทนะครับ ซึ่งเป็นราคาเดียวกับตัวท็อปที่เป็นเบาะแดง แม้จะเปิดตัวมาสักพัก แต่ ativ ก็ยังเป็นรถที่รับจบอยู่ในงบ 5-6 แสน เพราะได้ไฟแนนซ์ที่ support ให้ออกรถง่าย ตัวรถเองยังดูแลง่ายนะครับ อันนี้เหมาะกับคนที่ไม่อยากต้องไปแวะหาที่ชาร์จ หรือไม่สะดวกหาที่ชาร์จ ซึ่งอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงจริง ก็ถือว่าน่าสนใจ ทำกันได้อยู่ที่ 18-22 กิโลเมตรต่อลิตร และมอเตอร์โชว์เห็นว่ามีโปรดาวน์เริ่มต้น 0 บาทด้วยนะครับ จุดดีอีกอย่างคือพอมันเป็นรถสันดาปล้วนที่ไม่ใช่ไฮบริด มันทำให้ไม่ต้องบำรุงรักษา 2 ระบบ ลดค่าบำรุงระยะยาวไปนะครับ รูปทรงก็ถือว่าสมัยใหม่ ออกแนวสไตล์วัยรุ่น จัดเป็นอีกตัวเลือกที่น่าสนใจไม่น้อยครับ อันดับถัดมา City Hybrid eHEV นะครับ จัดเป็นรถ City Car ไซส์ Compact ที่ประหยัดมากอย่างเหลือเชื่อ แม้ตอนนี้จะมีอีกแบรนด์ที่ทำได้ประหยัดกว่า แต่เครดิตของ City ยังวางใจได้ ซึ่งวิ่งจริงได้เกิน 25-26 กิโลเมตรต่อลิตรอยู่แล้ว และอัตราเร่งช่วงต้นทำได้ดีกว่า ativ มาก ราคาปรับลดลงจาก 769,000 บาท เหลือ 729,000 บาท ในรุ่น eHEV SV และ 839,000 บาท เหลือ 499,000 บาท ในรุ่น RS เครื่องและระบบไฮบริดไว้ใจได้ตามสไตล์ Honda ตอนนี้มีโปรดอกเบี้ยเริ่มต้น 0% เมื่อดาวน์ 25% ผ่อนนาน 48 เดือน เป็นอีกตัวเลือกที่น่าสนใจสำหรับผู้ที่มองหารถไว้ใช้ 7-10 ปีขึ้นไป แบบยังไม่พร้อมไปรถ EV นะครับ อันดับ 5 อันดับถัดมา MG4 Electric รถที่หลายคนเห็นไปในทางเดียวกันว่า feeling การขับขี่ใช้ได้เลย และยังอุ่นใจด้วยการรับประกันแบตเตอรี่ตลอดอายุการใช้งานที่มีดอกจันเล็กๆ แต่ด้วยขนาดตัวถังที่ใหญ่กว่า BYD Dolphin และ Neta V2 รูปทรงที่ดูปราดเปรียวกว่ารอบด้าน และยังอยู่ภายใต้แบรนด์ยานยนต์ไฟฟ้าที่อยู่ในไทยมานานกว่า 2 แบรนด์ข้างต้น ผนวกกับราคาที่ไม่เกินเอื้อมนะครับ MG4 จึงเป็นรถไฟฟ้าที่หลายคนตัดสินใจจับจองกันไปไม่น้อย โดย MG4 Electric มีด้วยกัน 4 รุ่นย่อยนะครับ คือรุ่น D รุ่น X รุ่น V และ X Power ซึ่งทั้งหมดจะเป็นระบบขับเคลื่อนล้อหลัง ยกเว้นรุ่น X Power ที่เป็นระบบขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับ 125 แรงม้า แรงบิด 250 นิวตันเมตรในรุ่นขับ 2 และ 320 แรงม้า แรงบิด 600 นิวตันเมตรในรุ่น X Power รุ่น D และรุ่น X วิ่งได้ไกล 423 กิโลเมตรต่อชาร์จ ตามมาตรฐาน NEDC รุ่น V วิ่งได้ไกล 540 กิโลเมตรต่อชาร์จ ตามมาตรฐาน NEDC และ X Power วิ่งไกล 480 กิโลเมตรต่อชาร์จ ตามมาตรฐาน NEDC ออปชั่นจัดว่าน่าสนใจไม่น้อยเหมือนกันครับ อันดับถัดมาอันดับ 6 neta x วกกลับมาที่ค่าย Neta กับ Crossover SUV ใหม่ จุดเปลี่ยนที่หลายคนจับตามองและพูดถึง neta x ทำราคามาสู้กับ BYD Atto 3 GAC aion Y Plus รวมถึง Honda hrv และ Toyota Yaris Cross แต่ดันให้ขนาดตัวถังไปทาง CSUV นะครับ โดย neta x มีขนาดตัวรถยาวกว้างสูงอยู่ที่ 4,619 คูณ 1,860 คูณ 1,628 มิลลิเมตร ฐานล้อ 2,770 มิลลิเมตร ยาวและสูงกว่า BYD Atto 3 รวมถึงยาวกว่า GAC aion Y Plus ขับเคลื่อนด้วยมอเตอร์เดี่ยวล้อหน้า พละกำลังสูงสุด 163 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 210 นิวตันเมตร ความเร็วสูงสุดที่ทำได้อยู่ที่ 150 กิโลเมตรต่อชั่วโมง สามารถวิ่งได้ไกล 480 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน NEDC ใช้แบตเตอรี่แบบลิเธียมไอออน ขนาด 62 กิโลวัตต์อาวแรงดันไฟฟ้า 400 โวลต์ รองรับการชาร์จ AC Type 2 ได้ 6.6 กิโลวัตต์ และรองรับ DC CCS2 สามารถชาร์จได้เร็ว 30-80% ใน 30 นาที มีระบบคันเร่งเดี่ยว One Pedal ขับในเมืองรถติดๆ ไม่ต้องเมื่อยขา ปรับระดับได้ อันนี้ดีมากนะครับ โหมดการขับขี่มีทั้ง Standard Sport รุ่น Comfort ราคาอยู่ที่ 739,000 บาท รุ่น Smart ราคาอยู่ที่ 799,000 บาท แถมในรุ่น Smart ยังให้ ADAS High-Tech ที่เปิดใช้งาน Autopilot ขับไปตามโค้งเอง รวมถึงมีฟีเจอร์แจ้งเตือนป้ายจำกัดความเร็ว กล้องและเซ็นเซอร์รอบคัน ครบจบในราคาไม่ถึง 800,000 ช่วงล่างก็ firm แน่นขับดี แถมการันตี IP rating มากถึง 68 กันฝุ่นกันน้ำแบบสบายใจ ทดสอบจอดแช่ในน้ำ 30 ชั่วโมง ออกสื่อกันมาแล้วนะครับ เป็นรถที่ลงตัวในแทบทุกมิติ ทั้งด้านขนาดห้องโดยสาร ราคา ความสวยงามของตัวรถ และออปชันที่ให้มา เหลือก็แต่บริการหลังการขายที่ทาง Neta กำลังแก้โจทย์นี้กันอยู่ แต่ถ้าเพื่อนๆสมาชิกสนใจก็ไปทดลองขับ และสัมผัสคันจริงด้วยตัวเองก่อนได้เลยนะครับ หากมีข่าวคราวอย่างไรเรื่อง Neta เพิ่มเติม เดี๋ยวทางผมจะรวบรวมและแจ้งให้ทราบเพิ่มเติมครับ อันดับ 7 Yaris Cross ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่า Yaris Cross มีแต้มต่อในหลาย ๆ ด้าน ด้วยความเป็นแบรนด์ Toyota ที่รับผิดชอบกับลูกค้าอย่างสูง อีกทั้งแต้มต่อด้านศูนย์บริการที่ค่าซ่อมบำรุง ราคามิตรภาพ จึงทำให้ลูกค้าส่วนใหญ่จบที่ค่ายนี้ แม้ว่า Yaris Cross จะให้ออปชันมาครบต่อการใช้งาน ในราคาพอๆกับ neta X แต่กระนั้นออปชันที่ให้มาก็ไม่ได้ดีเลิศนะครับ เรียกว่าพออยู่ในเกณฑ์ที่รับได้ ข้อดีของ Yaris Cross คือเป็น B-SUV Hybrid ที่ทำตัวเลขประหยัดน้ำมันได้น่าสนใจมากๆ โดยจากการทดสอบวิ่งจริง สามารถทำได้ 21-24 กิโลเมตรต่อลิตรเลยทีเดียว แม้ว่าทางแบรนด์จะเคลมมาที่ 26.3 กิโลเมตรต่อลิตรก็ตาม แต่เลขที่ได้ก็ถือว่าไม่ได้ทิ้งห่างกันมากครับ เป็นรถที่เจาะกลุ่มหลายตลาด ทั้งคนที่เพิ่งทำงานใหม่ๆ ไปจนถึงระดับผู้ประกอบการ ด้วยการที่เป็นรถไฮบริดเติมน้ำมันไม่ต้องจอดชาร์จทำให้ขับในเมืองและออกต่างจังหวัดไกลๆได้หมด และพื้นที่สัมภาระก็นั่งได้ตอบโจทย์กว่ารุ่นพี่อย่าง Corolla Cross ที่เป็นหลุมลงไป รวมถึงให้กรองฝุ่น PM 2.5 ทุกเกรดรุ่น ให้ Blind Spot Kick Sensor ฝาท้าย หลังคากระจก กล้องรอบคันในรุ่นท็อป ออปชั่นไม่ได้ว้าว แต่มีครบ เน้นความยืดหยุ่น จึงเป็นตัวจบที่น่าสนใจไม่น้อย โดย Yaris Cross มี 3 เกรดรุ่นด้วยกัน Smart Premium Premium Luxury ทั้ง 3 เกรดรุ่นเป็นไฮบริดหมด โดยมีราคาเริ่มตั้งแต่ 789,000 บาท ไปจบที่ 899,000 บาท ทั้งนี้บางสีอย่างขาวมุกจะมีบวกค่าสีเพิ่มนะครับ อันดับ 8 BYD Atto 3 Atto 3 ยังเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอยู่ด้วยส่วนลดของแถมและการออกแบบภายนอกที่สวยงามลงตัว มีรับประกันแบตเตอรี่ 8 ปีหรือ 160,000 กิโลเมตร ทางค่ายเขาแบ่งออกเป็น 3 เกรดรุ่นนะครับ คือ Dynamic Premium และ Extended 2 เกรดแรกวิ่งได้ 410 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน NEDC ถ้าแปลงเป็น WLTP จะได้ประมาณ 328 กิโลเมตรต่อชาร์จ และ Extended Range วิ่งได้ 480 กิโลเมตร ตามมาตรฐาน NEDC แปลงเป็น WLTP ได้ประมาณ 380 กิโลเมตรต่อชาร์จ จะสังเกตว่าระยะทางที่วิ่งได้ต่อชาร์จไม่ได้เยอะ ฉะนั้นด้วยระยะทางแล้วมันเป็นรถที่เหมาะกับการใช้งานในเมืองมากกว่า โดยเฉพาะผู้ที่ต้องการ SUV ไซส์ Compact ออปชั่นแน่น นั่งสบายได้ 4-5 คน ตอนนี้ทั้ง 3 เกรดรุ่นได้รับเงินสนับสนุนจากรัฐบาล 100,000 บาท ให้ทำราคาณปัจจุบันยังปรับเป็นราคาตามตารางนี้ Dynamic ราคาเหลืออยู่ที่ 799,900 บาท Premium ราคา 859,900 บาท และ Extended Range ราคา 959,900 บาท ทั้ง 3 เกรดรุ่นได้พละกำลังจากมอเตอร์ไฟฟ้าเท่ากันคือกำลังสูงสุด 150 กิโลวัตต์ หรือ 204 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 310 นิวตันเมตร แต่จะมีความต่างหลักๆในเรื่องของแบตเตอรี่ ออปชันที่ให้มา และความไวในการชาร์จ ซึ่งรุ่น Extended จะชาร์จกระแสตรงได้ไวกว่า โดยรองรับการชาร์จกระแสตรงได้สูงสุด 88 กิโลวัตต์ ขณะที่ 2 รุ่นแรกสูงสุดชาร์จได้ที่ 70 กิโลวัตต์ ฟีเจอร์เด็ดคือหน้าจอกลางขนาด 15.6 นิ้ว ปรับได้ทั้งแนวตั้งและแนวนอน เฉพาะในรุ่น Standard Range Premium และ Extended Range ระบบความปลอดภัยหลักๆ มีให้ดังนี้นะครับ ถุงลมนิรภัย 7 ตำแหน่งรอบคัน แจ้งเตือนแรงดันลมยาง TPMS จุดยึดเบาะนั่งเด็ก ISOFIX เบรกมือไฟฟ้า พร้อม Auto Brake Hold กล้องมองภาพรอบคัน 360 องศา เซ็นเซอร์รอบคัน ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบเตือนการชนด้านหลัง Blind Spot ระบบเตือนเมื่อมีรถวิ่งเข้ามาขณะเปิดประตู RCTA RCTB เรียกว่าจัดเต็มให้สายออปชั่นแน่นอน Atto 3 มาพร้อมแพ็กเกจ Level Care ประกอบด้วยประกันภัยชั้น 1 พร้อมพรบนานสูงสุด 1 ปี Smart Home Charger ยี่ห้อ Autel พร้อมบริการติดตั้ง บริการบำรุงรักษา ค่าแรง ค่าอะไหล่ 8 ปี หรือ 160,000 กิโลเมตร รับประกันตัวรถ 8 ปี หรือ 160,000 กิโลเมตร บริการช่วยเหลือฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมง 8 ปี สายต่อพ่วงอุปกรณ์ไฟฟ้า หรือ V2L สายชาร์จเคลื่อนที่ AC Portable Charger พรมเข้ารูป กรอบป้ายทะเบียน ฟิล์มหน้าจอ ฟิล์มกรองแสง ค่าจดทะเบียนรถนะครับ โดยรวมก็เป็นรถไฟฟ้า SUV วิสัยทัศน์ดี ขับสนุก สำหรับไว้ใช้งานในเมืองรถติดๆ แถมออปชั่นก็เข้าถึงง่าย เหมาะสำหรับคนที่กำลังเปลี่ยนถ่ายจากรถสันดาปมารถไฟฟ้าในราคาย่อมเยานะครับ ซึ่งในมุมมองของผมตัว Dynamic หรือตัวเริ่มต้นก็นับว่าน่าสนใจมากแล้วครับ หากจะซื้อ Atto 3 อันดับถัดมาอันดับ 9 aion Y SUV ไฟฟ้าสายครอบครัวราคาต่ำล้านพื้นที่ห้องโดยสารกว้างมาก จนนั่งเหยียดขาได้เลย อีกทั้งหลายคนเลือกเอาไปเป็นรถแคมปิ้งจากพื้นที่ที่กว้างแบบนี้ให้ V2L ครบจบในตัว ต้องคันนี้เลยครับ aion Y Plus อีกทั้งตัวแบตยังถูกทดสอบด้วยกระสุนปืนที่ไม่เกิดการลุกไหม้ จากการทำงานที่ยอดเยี่ยมของระบบ Battery Management System ที่ระบายความร้อนตั้งแต่ยังไม่เริ่มมีควันไฟอย่างรวดเร็ว และอยู่ภายใต้แบรนด์ยักษ์ใหญ่ของจีนอย่าง GAC มาพร้อมการรับประกันและบริการดังนี้ รับประกันคุณภาพตัวรถ 8 ปี หรือ 160,000 กิโลเมตร รับประกันชิ้นส่วนไฟฟ้า ทั้งมอเตอร์ แบตเตอรี่ อุปกรณ์ควบคุมไฟฟ้า 8 ปี หรือ 200,000 กิโลเมตร แถมฟรี home charger พร้อมการติดตั้ง แถมฟรีประกันภัยชั้น 1 นาน 1 ปี พร้อมการจดทะเบียน เทียบกับคู่แข่งใน segment เดียวกัน จะใกล้เคียงกับ BYD Atto 3 และ MG ZS EV นะครับ ฟีเจอร์เด็ดก็เช่น ฟังก์ชันปรับโหมดการขับขี่บนหน้าจอกลาง โดยมีให้เลือกทั้งหมด 4 รูปแบบนะครับ ทั้ง iPedal Eco Normal และ Sport เบาะนั่งด้านหลังสามารถแยกพับแบบ 60-40 พับราบได้แบบแฟลตพร้อมขนาดห้องสัมภาระที่ปรับเป็นเตียง Queen Size ได้ มีโหมดการพับเบาะหลายรูปแบบ โดยเฉพาะโหมดโรงหนังนี่อย่างเด็ดนะครับ กล้องมองภาพรอบทิศทาง 360 องศา แท่นชาร์จโทรศัพท์ไร้สาย Wireless Charger และแบตเตอรี่ที่มี safety ต่อการลุกไหม้ขั้นสุด ผ่านการทดสอบเจาะทะลุด้วยกระสุนปืนอย่างที่บอกไป เป็นรถครอบครัวสำหรับคนที่อยากได้รถกว้างๆ เน้นใช้งานในเมืองและชานเมืองเป็นหลักครับ อันดับ 10 hrv อาจพูดได้ไม่เต็มปากว่า hrv เป็นรถที่คุ้มค่านะครับ หากเทียบกับเพื่อนร่วมสัญชาติอย่าง Yaris Cross หรือคู่แข่งจากแดนมังกรในเรทราคาเดียวกัน แต่กระนั้นก็ให้อะไรบางอย่างจนติด top rank รถขายดีอยู่ดี และวิ่งกันเต็มท้องถนนด้วยความประหยัดน้ำมันสุดๆ 19-23 กิโลเมตรต่อลิตร แล้วแต่ฝีเท้า รูปลักษณ์ที่ดูดี ภูมิฐาน ขับแล้วดู glam พอตัว ห้องโดยสารภายในกว้าง คนนั่งหลังพื้นที่ขาเหลือๆ และเบาะพับเรียบได้ อรรถประโยชน์ไปจนถึงศูนย์บริการที่ไว้ใจได้ตามสไตล์ Honda ทำให้มันจัดอยู่ในตัวเลือกแรกๆ ที่คนมองหารถเลือกซื้อนะครับ hrv Minor Change มีด้วยกัน 3 เกรดรุ่นคือ รุ่น E รุ่น EL และ RS ทั้งหมดล้วนเป็นเครื่องยนต์ 1.5 ลิตรไฮบริดที่ใช้แบตเตอรี่ชนิดลิเธียมไอออนเก็บประจุได้นาน สเปคคร่าวๆ ขนาดและมิติตัวถังนะครับ ยาวอยู่ที่ 4,347 มิลลิเมตร กว้าง 1,790 มิลลิเมตร สูง 1,590 มิลลิเมตร ความยาวฐานล้อ 2,610 มิลลิเมตร ระยะต่ำสุดใต้ท้องรถอยู่ที่ 196 มิลลิเมตร โหมดการขับขี่มีให้เลือก 3 รูปแบบ คือ Econ Normal Sport โดยในรุ่น RS จะมีอุปกรณ์แอปพลิเคชันเชื่อมต่อกับตัวรถ Honda Connect แต่ถ้าคุณออกรุ่นอื่นอย่าง E หรือ EL อาจจะต้องจ่ายตังค์เพิ่มเพื่อซื้อบริการ Honda Connect นะครับ ถัดมากับอันดับที่ 11 Sealion 6 DMI แม้ราคาจะปรับขึ้นแล้วรุ่นละ 60,000 บาท หลัง 1 พฤศจิกายน 2567 เป็นต้นไป แต่ก็นับเป็นอีกตัวเลือกหนึ่งที่น่าสนใจ ด้วยความเป็นรถยืนพื้นไฮบริด มีแบตเตอรี่พ่วง เพื่อชาร์จไฟ สามารถวิ่งด้วยไฟฟ้าล้วนได้สูงสุดถึง 100 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC และวิ่งไฮบริดได้ที่ 18-25 กิโลเมตรต่อลิตร ตามปริมาณแบตเตอรี่ที่มี และพฤติกรรมการขับขี่นะครับ ด้านโหมดการขับขี่มีให้เลือก 3 โหมดได้แก่ Eco Normal Sport เบาะนั่งด้านหลังปรับและพับแยกได้แบบ 60-40 กล้องมองภาพรอบคัน 360 องศา หน้าจอกลางระบบสัมผัส ทัชสกรีน แบบหมุนปรับด้วยไฟฟ้าขนาด 12.8 นิ้ว ตามสไตล์ BYD ส่วนในรุ่นพรีเมียมจะได้หน้าจอกลางระบบสัมผัสทัชสกรีนแบบหมุนปรับด้วยไฟฟ้าขนาด 15.6 นิ้วนะครับ ฟีเจอร์เด็ดหลักๆ ได้แก่ ระบบความปลอดภัยและระบบช่วยเหลือการขับขี่ ที่รวมถึงฟีเจอร์ Driving Assistance มาให้ครบ ทั้งระบบ Adaptive Cruise Control แบบแปรผัน ระบบป้องกันการลื่นไถลขณะขับขี่ Traction Control ระบบช่วยเตือนรถเคลื่อนผ่านด้านหน้า FCTA ระบบช่วยเบรกเมื่อมีรถเคลื่อนที่ผ่านด้านหน้า FCTB ระบบช่วยเตือนเมื่อมีรถผ่านในจุดอับสายตาขณะถอยหลัง RCTA และ RCTB ระบบช่วยเตือนวัตถุเคลื่อนผ่านขณะเปิดประตู Door Opening Warning ตัวถังที่กว้างในกลุ่มของ CSUV และรูปทรงที่ดูสวยดูดีกับออปชั่นแน่นๆ จึงกลายเป็นรถที่หลายคนจับจ้องไม่น้อย มาพร้อมแพ็กเกจ Leve Care รับประกันแบตเตอรี่ 8 ปี หรือ 160,000 กิโลเมตร รับประกันตัวรถ warranty 6 ปี หรือ 150,000 กิโลเมตร บริการช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง นาน 8 ปี ฟรีประกันภัยชั้น 1 นาน 1 ปี พร้อมพรบ สายต่อพ่วงอุปกรณ์ V2L สายชาร์จเคลื่อนที่ AC Portable Charger พรมเข้ารูปกรอบป้ายทะเบียน ฟิล์มหน้าจอ ฟิล์มกรองแสง ค่าจดทะเบียนรถ เปรียบเทียบตัวเลขมิติตัวถังภายนอกกับรถยนต์รุ่นอื่น Sealion 6 จะกว้างกว่า CR-V ทุกมิติ แต่จะเตี้ยกว่าประมาณ 2 เซนติเมตรนะครับ สาเหตุที่คันนี้น่าสนใจ เพราะปัจจัยด้านราคา เพียงล้านต้นๆ หากเทียบกับรถกลุ่ม segment เดียวกันในตลาดอย่าง CR-V ก็ถือว่าให้ออปชันมาเยอะกว่ามากๆ ในเรื่องความเงียบ เพราะการขับขี่ based on ระบบไฟฟ้าเป็นหลักนะครับ และไฮบริดเป็นรอง อีกทั้งไม่กักเรื่องกล้องรอบคันและ blind spot ไปจนถึงรูปลักษณ์ที่ดูสวยหรู จึงเป็นรถสายครอบครัวที่น่าสนใจอย่างมากนะครับ อันดับที่ 12 aion v aion v เป็นรถน้องใหม่จากค่าย Aion รูปทรงกล่องสไตล์เรโทร หากคุณมองหา SUV ไฟฟ้าในงบ 1 ล้านบาท aion v ให้ความคุ้มค่าสุดๆแล้วในเรทราคานี้ โดย aion v ขับเคลื่อนล้อหน้าด้วยมอเตอร์ไฟฟ้า Permanent Magnet Synchronous Motor กำลังสูงสุด 150 กิโลวัตต์ หรือ 204 แรงม้า แรงบิดสูงสุด 240 นิวตันเมตร พ่วงท้ายด้วยแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนฟอสเฟต ความจุ 75.3 กิโลวัตต์อาวรองรับการชาร์จด้วยไฟฟ้ากระแสสลับ AC สูงสุด 7 กิโลวัตต์ รองรับการชาร์จด้วยไฟฟ้ากระแสตรง DC สูงสุด 180 กิโลวัตต์ พร้อมระบบจ่ายกระแสไฟฟ้าออกสู่ภายนอกตัวรถ Vehicle to Load สูงสุด 3.3 กิโลวัตต์ aion V จะมีมิติความกว้างเทียบเท่า CR-V โดยจะสั้นกว่าประมาณ 8.6 เซนติเมตร และเตี้ยกว่า 0.5 เซนติเมตร แต่จะกว้างกว่าเล็กน้อยนะครับ ฟีเจอร์เด็ดหลักๆ คือออปชันที่จัดเต็มกว่ามาก เช่น หน้าจอกลางระบบสัมผัสขนาด 14.6 นิ้ว ระบบเชื่อมต่อไร้สายบลูทูธ ระบบเชื่อมต่อ Android Auto และ Apple CarPlay แผนที่นำทางแบบ 3 มิติ กล้องมองภาพรอบทิศทาง 360 องศา ชิปประมวลผล Qualcomm SA8115P ซึ่งชิปนี้ออกแบบมาให้แสดงผลกราฟิกสวยงาม รองรับ 5G ประหยัดพลังงานขึ้น และทำงานได้พร้อมกันในหลาย ๆ แอป ระบบสั่งการด้วยเสียงแบบ 4 โซน ชุดเครื่องเสียงพร้อมลำโพง Edico ตู้เย็นขนาด 6.6 ลิตร ปรับอุณหภูมิได้ตั้งแต่ -15 ถึง 50 องศาเซลเซียส การปรับเบาะนั่งเป็นเตียงแบบ One Touch พวงมาลัยเป็นแบบ Rack and Pinion พร้อม Power ผ่อนแรงด้วยไฟฟ้า EPS ปรับน้ำหนักได้ ดิสเบรกทั้ง 4 ล้อ ปรับการตอบสนองแป้นเบรกได้ 2 รูปแบบ ระยะทางวิ่งสูงสุดต่อการชาร์จเต็ม 1 ครั้งทำได้ 602 กิโลเมตรตามมาตรฐาน NEDC หรือ 474 กิโลเมตรตามมาตรฐาน EPA มีโหมดการขับขี่ให้เลือก 4 รูปแบบก็คือ Comfort Sport Eco Max Eco ระบบ Regenerative Braking ปรับได้ 3 ระดับนะครับ น้อย กลาง แล้วก็ปิด ระบบการสะเทือน ด้านหน้าเป็น MacPherson Strut ด้านหลังเป็นคานบิดกึ่งอิสระ Torsion Beam สาเหตุที่ทำให้คันนี้น่าสนใจเพราะมิติความคุ้มค่า ได้รถที่วิ่งไกล 500-600 กิโลเมตรต่อชาร์จ Body SUV ที่พื้นที่หลังนั่งสบาย กว้างขวาง ออปชั่นเต็ม ความวางใจได้เรื่องแบตเตอรี่ และค่าตัวในราคาล้านต้นเท่านั้น และนั่นก็เป็นรถที่ทางเรามองว่าคุ้มค่าที่จะแวะไปดู หรือหามาใช้ บางรุ่นอาจต้องติดตามข่าวต่อไปก่อน แต่หลายรุ่นก็ออกได้เลย แล้วเพื่อนๆมองว่ามีรถรุ่นไหนอยากแนะนำเป็นพิเศษหรือเปล่า คอมเมนต์มาบอกกันได้ครับ และหากใครยังไม่ได้กดติดตาม อย่าลืมกดไว้ เพื่อที่เราจะได้เจอกันอีกเป็นพักๆสำหรับอัปเดตคอนเทนต์เรื่องยานยนต์ และในวันนี้ขอขอบคุณที่รับชม สวัสดีครับ